สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวดังหวยเด็ด
พุ่งต่อเนื่องไม่หยุด ราคาทองล่าสุด ปรับ สี่สิบสาม ครั้ง ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พุ่งแรง สามพันเจ็ดร้อย บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที ครั้งที่ สี่สิบสาม ราคาทองวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที ครั้งที่ สี่สิบสาม ทองแท่ง รับซื้อ บาทละ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท ขายออก บาทละ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อ บาทละ แปดหมื่นสิบสี่จุดสี่แปด บาท ขายออก บาทละ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องข่าวดังหวยเด็ดกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ